วันนี้มาดูหนังเรื่อง Point Break นะครับ แล้วก็ได้ที่นั่งที่ เอช สิบสาม แล้วอยู่ๆพนักงานก็มาเรียกบอกว่าให้ไปรับรางวัลอะไรสักอย่าง มันคือรางวัลอะไรอ่ะ ครับ อ่ะ เอชฮ่องกงสิบสาม
อ้าวพอถ่ายรูปหน่อยครับ
คืออะไร มันคืออะไร
ครับอยู่ลูกค้าเนี่ย แล้วบัตรอยู่ไหนอะ
พี่โก พี่โกอ่ะ จะถ่ายก่อนไหม เอาได้ไหม
ไม่เอา ไม่เป็นไรอ่ะ
และวันนี้นะครับสรุปที่เราได้ก็คืออะไรคุณแม่ มันคือ Gift Voucher Major Thanks นะครับ
เป็น gift voucher
แทนคำแทนคำขอบคุณด้วยบัตรชมภาพยนตร์ฟรี หมายถึงว่าฟรีหนึ่งที่ใช่ไหมแม่
หลายที่นี่ไง หมายถึงว่า ตามตามจำนวนบัตรที่ให้สองที่
อ๋อ ได้สองที่ก็คือเราได้ดูฟรีอีกสองที่นั่นเอง
ถ้าเป็นชั้นฮันนีมูนเพิ่ม
ก็คือต้องเพิ่มเงิน
ยี่สิบบาท
อ๋ออ่ะฮะ
ถ้าเป็นที่ปกติก็ดูฟรีเลย
เป็นรางวัลที่หนึ่งโรงจะได้หนึ่งที่นั่งเท่านั้น
ใช่ ในรอบหนึ่งปี
ก็คือ ในรอบหนึ่งปี
ขอบคุณเมเจอร์มาก
ที่สนับสนุนของรางวัลชิ้นนี้นะครับ <laughs> บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ